กายภาพพหล
สวัสดีค่ะ นักกายภาพบำบัดอัชราพร จากโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะคะ วันนี้ก็จะมาสอนการออกกำลังกายเพื่อลดอาการปวดคอค่ะ เดี๋ยวเชิญทำตามกันได้เลยนะคะ ท่าแรกนะคะ ก็คือลดอาการปวดบ่าทั้งสองข้างค่ะ เริ่มจากมือนึงจับเก้าอี้ไว้กันไม่ให้ไหล่ยกลอยเอียงศีรษะ แล้วเอามือด้านที่เอียงจับศีรษะไว้ กดให้รู้สึกตึงนะคะ ค้างไว้นับ1ถึง10 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10
แล้วก็เอาศีรษะมาอยู่ตรงกลางสลับข้างนะคะ กดให้รู้สึกตึงที่สุดแต่ไม่ปวดนะคะ นับ1ถึง10 ครั้งไว้ 1 2 3
4 5 6 7 8 9 10
โอเค อันนี้สำหรับคนที่มีอาการปวดตึงบ่านะคะ ต่อไปท่าที่2ก็คือ ยืดกล้ามเนื้อต้นคอทางด้านหลัง ก็คือจากที่เราเอียงตรงๆ แล้วก็เป็นก้มศีรษะ 45 องศา แล้วก็กดลง มือจับเก้าอี้ไว้ไม่ให้ไหล่ยกลอยเหมือนเดิม นับค้างไว้นับ1ถึง10นะคะ 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10
กลับมาอยู่ในท่าปกตินะคะ แล้วก็สลับข้าง ก้มศีรษะเอียงคอ 45 องศา เอามือช่วยกดให้ตึงที่สุดแต่ไม่ปวดนะคะ 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปนะคะ ท่าที่3ก็คือ อันนี้จะยืดกล้ามเนื้อตรงบริเวณท้ายทอยสำหรับคนที่รู้สึกตึงตรงท้ายทอย หรือบางทีการที่เรานั่งอยู่หน้าคอมนั่งทำงานแล้วเผลอไหล่คอยื่นไปทางด้านหน้า ก็จะทำให้เกิดมีอาการปวดคอได้นะคะ เริ่มแรกก็คือเอามือข้างที่ถนัดกดคางลง ส่วนมืออีกข้างหนึ่งดันศีรษะให้เหมือนเราก้มคอลงนะคะ ให้รู้สึกตึงตรงท้ายทอยค้างไว้นับ1ถึง10 1 2
2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปท่าที่4นะคะสำหรับการที่แบบว่าบางทีเราใช้แขนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะทำให้รู้สึกตึงตรงบริเวณสะบักข้างหลังได้ท่าบริหารก็คือประสานมือ พยายามโน้มไปด้านหน้า ก้มศีรษะลงจะรู้สึกตึงบริเวณสะบักนะคะค้างไว้นับ1ถึง10 1 2
3 4 5 6 7 8 9 10
แล้วก็กลับมาอยู่ในท่าเดิมค่ะ แต่ละท่าก็ทำประมาณ 5-10 ครั้งนะคะ สำหรับท่าเหล่านี้นะคะ ก็เป็นท่าง่ายๆที่ทุกคนสามารถออกกำลังกายเองที่บ้านได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานกายภาพบำบัดโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามพวกเราได้ทาง Facebook YouTube Channel ท่านที่ต้องการได้รับคำปรึกษากายภาพบำบัดการฟื้นฟูสภาพร่างกายในวิกฤตโควิด-19 นี้ สามารถแอดไลน์ได้ทางด้านล่าง เรามีทีมนักกายภาพบำบัดโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเพื่อช่วยดูแลทุกท่าน ขอบคุณค่ะ